ทำไมคนละเยี่ยมสองเยี่ยม ไอ้พร้อมกันใหม่ เอาอย่างนี้เอาใหม่ เยี่ยมมันคงยากเกินไปตบมือหนึ่งครั้งแล้วก็เฮ้ดังๆสั้นๆตบมือหนึ่งครั้งปั๊บ อืม ขนาดอาจารย์กีทาเยี่ยมไม่ไหวแล้วค่ะเขาชอบเฮ ถ้าสองครั้งก่อนเฮ้เฮ้นะตบมือสองครั้ง โอ้ทางนี้แน่นมากเลยตรงนี้กลับบ้านหมดแล้วเลยคะ กลับไปยังคะ สู้เขาสิคะ สู้หรือไม่สู้ แพ้แต่มาอยู่ในมุ้งแล้วอะสู้หรือไม่สู้ ดูทางนี้บ้างนะ สู้หรือไม่สู้ เห็นไหมอายเขาไหม อายเขาไหมเอาใหม่ค่ะสู้หรือไม่สู้ สู้หรือไม่สู้ เยี่ยมตบมือตัวเองหนึ่งครั้งค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่สู้เนี่ยพี่เลี้ยงกลับบ้าน
พี่น้องเสือคะ เรามีจุดมุ่งหมายอันเดียวกันที่เรามาอยู่ตรงนี้ฉันเคยบอกบอกไปแล้วว่าเมื่อเช้าบอกว่า เมื่อเราอบรมจบไปแล้วเรามีเพียง พี่กับน้องใช่ไหมคะ รักกันไหมคะพี่กับน้อง ถ้ารักกันรักกันไว้เถิดพร้อมกันรักกันไว้เถิด เราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหน
ก็ไทย เชื้อสายประเพณี ไม่มีกีดกัน สายไทยนั้นรวมกันทุกคนคือไทย
เอาใหม่ค่ะ อยากฟังเสียง ลูกเสือ เด็ก <laughs> เราเป็นเด็กนะคะตอนนี้เราเป็นผู้ใหญ่นะคะ รักกันไว้เถิด ค่ะขอบคุณมากนะคะ ทีนี้ เมื่อเช้าเราให้เพลงสวัสดีไปหนึ่งเพลงแล้วใช่ไหมคะ